ว่าไงจ๊ะสุดหล่อ มาหาใครจ๊ะ มาหาใครเดี๋ยวชาบูถามดิ มาหาใครคะ ชาบูถามสิ มาหาใคร แหมไม่มาหาเรื่องหลังบ้านนี่มาหาเรื่องหน้าบ้าน ดูเก๋า เก๋านะเรา ชาบูย้อมไปไหนล่ะ จัดมันชาบู มีกระจกกั้น นักเลง ดูนักเลงข้างบ้านมาหาเรื่องถึงหน้าบ้านเลย ชาบูจัดการเลยลูก ชาบูเสียงดี ถามมันสิมาทำอะไร มาหาเรื่องแมวบ้านผมทำไมครับ ถามเลยลูกชาบูถามเลย ชาบูเสียงมันเสียงมันเงียบเลยลูก ชาบูไล่ไปเลย ไล่ไปเลย ไปบ้านมึงเลย บอกไปเลย ไป บอกมันไปไปไป เอ๊ะชาบูหามบอกมันดิ บอกมันดิลูก เออบอกดีเลย ไปบ้านตัวเองนู่นจะมาหาเรื่องเขา หืม ชาบูมันเก่งเว้ยชาบู ชาบูถามดิ เหงาเหรอ ชาบูถามสิเหงาหรือไง เจอชาบูกับป้าเมย์หน่อยไหม ชาบูถามดิ ชาบูจัดการเลยนะ ใช่ไหมลูกอืม ไปเลย บอกกลับบ้านเธอไปเลย ไปเลยนะ เออ ไม่ต้องมาหาเรื่องเขาเลย อยากมีเพื่อนแมวบ้านเธอก็มีตั้งหลายตัวทำไมเขาเป็นแมวสวยเขาไม่ให้เธอเล่นด้วยไง เขาเลยปล่อยเธอวิ่งออกข้างนอกได้เนี่ยฮะ โอ้มันไปแล้วลูกบูมันไปแล้วมันไปแล้วบูมันไปแล้วอ้ามันหนีไปแล้ว ว่าชาบูแม่เก่งเว้ย ว่าชาบูมันไม่ยอม ใช่ไหมบู บูครับ ชาบูครับ เอาชาบูนางไม่ยอม นางไม่ยอมฮะนางเฝ้าบ้านนางไม่ยอม บูครับ บูครับบูบอกเอามันซะดีไหมแม่ อืมประตูนี่จะปิดไว้ทำไมเนี่ยแม่ ก็ไฟมันไม่ได้นี่แม่ อืม อืมนักเลงใหญ่ นักเลงใหญ่ นางมานางไม่กลัวใครเลยนะเนี่ย แต่นางไม่ทำร้ายพี่ๆน้องๆในบ้านแต่ใครมาใกล้บ้านนางเห็นนี่ ไล่อย่างเดียว ถ้าเปิดประตูนี่ฟัดกันตาย เพราะชาบูแกเป็นเซียนแมวจรมาก่อน ชาบูเป็นแมวจรมาก่อนครับก่อนที่จะมาเป็นคุณชาย ชาบูครับ ชาบูครับ เจ๋งไหมล่ะเราอ่ะ ขอบคุณแม่แม่พี่พี่เพื่อนเพื่อนๆทุกท่าน ที่ติดตามรับชมคลิปให้ชาบูนะครับ ขอบคุณครับ